อ๋อมาฮอดแล้วครับผมพ่อใหญ่พงษ์ ตาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ห่างเหยวงการไปโดน
โดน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 
เป็นจะไดสำบายดี
สบายดีสบายดี
อ้าวมารอบนี้คือจังใส่แว่นตาดำเถอะเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ตาบ่ค่อยดีตามืดตามัว
เป็นจังไดงวดวันที่17นี่งวดวังก่อนน่ะนี้ข่าวว่าได้3ตัวเลยติงวดวังนั้นที่บ่ได้ไปถ่ายทำตัวใดก็ว่างวดวังนั้นได้ตัวใดก็ที่ว่า
ได้แล้วถามเต็มเต็มแล้ว
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มักหุ่นหลังอีก
คุณหลังอีกก็59 95 95 9เอา85
59ก็ 5
58มาหนึ่งนี่เด้
โอ้
คุณหลังหลังมามันออกอะไร07เอ้ยอะไร0
ก่อนหน้านั้นอีก14
14กับหยัง
ครับอ่ะวันหนึ่ง58 96นี่ก็ให้คือกัน
ไอ้
แล้วงวดวันที่17มกราคม66นี่เดี๋ยวพอมีแนวสิมาแบ่งปันบ่
66นี่ก็
ฝันว่าจังไดเอา
มีตัวเดียวเลย
ส่วนมากสิเป็นเลขฝันหรือเลขสูตรครับถามเทศ
นี่ฝันบ่ได้สูตรบ่ได้หยังฝันเอาเองเลย
ฝันเอาเองเลย
แม่น
เป็นจังไดว่าความฝันในพี่น้องมึงครับพี่น้องเพิ่น
ฝัน ว่าจังไดจี
ครับ
ฝันว่าเขาบอกว่าเลขมันออกอยู่ในรถ เจ้านั่นเด้จอดอยู่นั่นเขาว่าจี
รถหยัง รถหลายคันได้รถพ่อใหญ่พงนี่
รถน้อยนั่นล่ะรถเก๋งนั่นล่ะ
ครับ
ว่าเขาว่ารถป้ายแดงเจ้าเอามาจอดไปหยังเลขอยู่หันเจ้าบ่ซื้อเอาเขาว่า เลขตัวใดเขาว่าเลขรถข่อยมัน
ครับ
ผมบ่ได้แม่นป้ายแดงแต่ป้ายแดงรถเจ้าป้ายแดงตัวนั้นเขาว่าเขาชี้บอก
ครับ
ป้ายแดงจะได้เลขทะเบียนมันน่ะเขาบอก เลขนั่น
ครับ
เลขทะเบียนตัวใดเจ้าว่าเลขป้ายแดงข่อยบ่เห็นหุ่งเนี่ยข่อยตาข่อยบ่ดีเจ้าว่า เขาบอกว่า6456เขาบอกได้งวดนี้
ของวันที่17นี่มกรานี่
นะนั่นล่ะ
ตัวใดก็
456
456
แม่น
เอ้าสิบ่มาเลี้ยงอีกติงวันนี้
จากแล้ว
456 46 56
แม่น 456
เอาคันเป็นตัวพิเศษตัวมักเลยนี่ก็สิให้พี่ไอ้น้องลงทุนนี่พอใหญ่พงนี่มักตัวใดที่สุดในงวดวันที่17 นี้
แต่เฮานี่ก็ได้บอกเขาว่าเลขรถข่อยบ่แม่น456เลขข่อยมัน457ตอนนี้
ครับ เอาบ่ขึ้นติ
บอกเถียงกับคนบอกโอ้คนเขาบอกว่ามันอยู่ในท้ายรถเจ้าป้ายแดงเจ้านั่นเพิ่นว่าซั่น เขาบอกที่นาความฝันนั่นแต่ว่าเฮาก็
457
แต่ว่าเลขก็มันสิมีก็ เลขจะบอกว่า59นี่ล่ะเพราะว่าเมื่อคืนนี่มาฝันเกี่ยวกับเฮือน
ครับหมายเลขที่เท่าไหร่ก็
ฝันว่า 59
หมายเลขที่59 456แต่ว่าอีกตัวหนึ่งมีคนบอกว่าบ่แม่นในป้ายแดงเป็น457
457แต่ตัวนั้นเถียงคนบอก
ครับเขียนก่อนบอก 4 5
เจ้าของรถนี่เป็นคนเถียงคนบอกว่ารถข่อยมันสบายป้ายทะเบียนมัน457บางที
โอ้
เขาบอกว่า456เพราะไงเขาบอกว่าสิ
แต่457นี่เคยแตก3ตัวตรงอยู่ในนำสถิติของปีก่อนเนี่ย
จักแล้วบ่ฮู้คือกัน
475 457นี่เคยออก3ตัว กระจังที่ขึ้นอยู่หน้าจอของพ่อใหญ่พงษ์บอกเลยเด้อครับผมนะครับพ่อใหญ่พงษ์เพิ่นก็ให้3ตัว456
แม่น
แล้วก็อีกตัวหนึงที่เพิ่นบอกว่าอิหยังก็
ตัวนึง 59
59
เออที่56ที่57
456 457แล้วก็59
59นี่เลขบ้านเพราะว่าเลขมันต้องออกอยู่ในบ้านเจ้าของนี่แหละแน่นอนนะจะออกตัวใดตัวหนึ่งจนได้
บ้านเลขที่ เอ้าแล้วเกิดพี่น้องเพิ่นถามว่า
เพราะว่าในรถนี่มันออกหมดแล้วมันมีเลขสงสัยอยู่ตัวเดียว
ครับ
เลขในรถมอเตอร์ไซค์นี่มันท่านออกนี่
ครับ
มีอยู่ ไอ้
ตัวใดก็
797
797
8379ไหม โอ้97แล้วเว้ย8397 8397รถ
แล้วถามแทนพี่น้องเนี่ยเกิดพี่น้องเพิ่นถามว่าพ่อใหญ่พงษ์อายุเท่าไหร่ว่าซั่น
83 มันออกไปแล้ว พ่อใหญ่พงนี่อายุ74ปี โอ้ย 75
74 75เอ้ามันก็สิบ่ถูกเลยติ456 457น่ะ
จากแล้วบ่ฮู้
เอ้า
ก็
ก็มาจันๆจ่อๆเนาะก็คือว่าแนวทางของพ่อใหญ่พงษ์ก็456 457 สองโตวก็ 59แล้วก็อายุของพ่อใหญ่พงษ์เท่าใดก็เท่าใดก็75
เนี่ย แม่น 75
75หาพี่น้องเด้อครับเด้อเป็นความฝันเอาวังงวด4ยัง789นี่ฝันว่าจังไดคือฝันได้คักได้แน่ที่คนถือกันคักถือกันแน่ที่ยิ่งเขาเว้ากันตามมาฮอด
โอ้ยสิแม่นซื้อได้หาบกระจาเงิน
คันแม่นซื้อเนี่ย งวดวัง789เนี่ย
<laughs> นั่นแหละ ก็บอกเมียเจ้าบอกให้ซื้อว่าซื้อมึงซื้อเอาเนี่ยนะ789
คันแม่น ซื้อนี่ได้หา
บอกตัวเหลียวมาหากูแน่บอกตัวเหลียวมาหาแน่บ่มาเทื่อเนาะ
โอ้ยผมก็ติดราชการติดงานอยู่ทางผลติดภารกิจโอ้ยเสียดายเนาะคันแม่นซื้อได้หาบกระตาหนึงเลยที่พอ
เด้งหักการแล้วเงิน
งวดวัง 789ได้ตรงๆได้ตรงโต
78 789 ตรงๆเลยแล้วเขาก็บอก789เนาะ
โอ้ พ่อใหญ่พงษ์เฮานะครับท่านผู้ชมจะได้ก็เป็นแนวทางเด้อสำหรับแนวทางของพ่อพงษ์นะครับจะได้ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับถ้าพี่น้องตรงจิตตรงใจนะครับกับแนวทางตัวนี้
แต่ว่าปีใหม่นี่
ครับ
ปีใหม่ก็ว่าสิเอาได้หวังหนึ่งนี่ก็มันบ่ได้ซื้อแต่59มันออก59มันออก85ออก 8 95 59 มันออก
96 ก็ ครับ 85
8558เขาก็ฝันว่าได้ลูกตกน้ำฝันว่าลูกสาวตกน้ำตาย
งวดมานึงนี่
อีอ้อยตกน้ำก็เลยไปแบกลูกขึ้นจากน้ำแล้วเอาหัวมันลงข้างหลัง
ครับ ครับ
พวกแบกเอาขามันขึ้นตันหน้าน้ำมันออก
ครับ
น้ำออกจากปากมันนะ
ครับให้เศร้าสมัครน้ำ
เศร้าสมัครน้ำตัวเศร้าบ่ลาเศร้าบ่เศร้าแล้วเศร้าแล้ว <laughs> นี่
ครับ ก็เลยตีเป็น58งวดก่อนน่ะ
ก็เลยติด
โอ้เสียดายเนาะสำหรับจะได้ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับถ้าชอบ
อย่างว่าเท่านั้นล่ะ มันก็ออก58
ครับ
8ออก58เลขรุดแต่ว่าตัว59ตัวซื้อแต่59 95แล้วล่ะ96มันบ่ซื้อ
โอ้บ่ได้มาตามพญาพงษ์2งวด3งวดนะครับ แสดงว่าคนในบ้านเฮาก็ถือหลายเติบอยู่อ่ะจะได้ก็เป็นแนวทางเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับพ่อพงษ์ก็ยังคงเป็นแนวทาง FC พี่น้องเฮาสุผู้สุท่านก็ยังคงเป็นแนวทางคือกัน
ลองเบิ่ง
ให้วิเคราะห์มึงเนาะ ลองเมืองเอาพ่อพวกมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง FC บ่ครับผมมีหยังจะฝากถึงบ่
โอ้ยบ่มีแนวฝากหรอกครับก็ขอให้โชคดีทุกคนทุกคนแต่ว่าเมื่อท่านบ่ท่านมั่นใจดอกแต่ว่าอีกจัก2 มื้อก่อน
ครับ
ที่ข้าฝันอีกมื้อแรงมันสิเป็นช่วงใด
เอา สิมีฝันต้อยอยู่บ่ครับ
<laughs> มีบ่ท่านมั่นใจบ่ท่านมั่นใจมือสุดท้ายก็มี
จะได้ก็เป็นแนวทางเนาะครับผม
มันเมื่อคืนนี่ฝันว่า ก่อนที่มั่นใจว่าอยู่บ้านเจ้าของนี่เลขมันออกอยู่หันแท้ๆมันมีเลขสงสัยบ่ทันได้ออกจักเทื่อนี่79ว่าเลขรถมอเตอร์ไซค์ เลขบ่ทันออกจักเทื่อเลยตัวนี้
เลข79นี่
นั่นล่ะ
เอ้ามันก็บ่แน่เด้เนาะ
เพราะว่าอยู่ ในเฮือนแท้ๆเลขมันต้องออกอยู่หัน59ก็ออกไปแล้ว59เนาะออกแต่รุนแล้วออกแต่หลายปีแล้ว มันออกปีนี้มันออกอยู่นั่นวันหนึ่งก็ออก96แม่นบ่
ครับ
96ตัวไปซื้อแค่59 95มันมาออก96กับ85เท่านั้นเองมื้อหนึงนี่
ครับก็ยังว่าถืออยู่เนาะสำหรับแนวทาง
เจ้าของเองนั่นซื้อแต่096แม่นบ่
196
196 เออ196ตัวซื้อ109มันออก19
ครับผม ครับผมขอบคุณพ่อพงษ์หลายๆนะครับเด้อที่ได้มาแบ่งปันครับผมขอบคุณครับผมพ่อสวัสดีครับท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชาถุงเงินถุงทองภายในบรรจุไปด้วยขนหางช้างพกช้างงาช้างและวัตถุมงคลช้างเกือบทุกชนิดภายในเสริมดวงเสริมบารมีภายในเสริมโชคเสริมลาภทำการค้าทำการขายต้องมีติดเนื้อติดตัวถุงเงินถุงทองท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ครับขอบคุณครับ